ครึ่งสนามแล้วแม่นะครับ ครึ่งสนามแล้ว ครึ่งสนามแล้วนะครับ วันนี้บ่าวนนท์จะทำการไลฟ์สดขายบัตรในกลุ่มปิดนะครับ ฉะนั้นให้แม่เตรียมพร้อมในการซื้อบัตรในกลุ่ม นะครับ โอ้ สนามอ่อนซ้อนแม่ อ่อนซ้อนมาเด้อครับ ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็เสียใจหลายๆ ครับ บ่รู้ว่าสิได้มีโอกาสมาอีกบ่ เพราะว่าคิวงานของลูกหลานบ่ว่างเลยครับ คิวงานจะว่างปี 2570 เป็นต้นไปนะครับ เมื่อวานนี้ทางเสลภูมิ วัดเจดีย์ศรีทอง วัดเจดีย์ศรีนพคุณ เสลภูมิก็ที่จองคือกัน แต่บ่ได้ คิวเต็มครับ คิวงานว่างปี 70 เป็นหยังผลงาน เป็นหยังคิวงานถึงลูกหลานถึงว่างปี 2570 นะครับ มื้อแลงมาเบิ่งผลงานการแสดงครับ สิปัญหาซาบะลือกับบอซัมเฮามาเบิ่งเอาเองได้แม่นะครับ ต้องมาชมด้วยผลงานด้านหน้าเวทีครับ นะครับ อ่อนซ้อน สะออนไปตามม่วนคัก ม่วนแม่ม่วน เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน กินเหล้าแล้วก็ฟ้อนครับ ชาติหน้าบ่มีความม่วนคือชาตินี้ครับ มีแต่ลมๆ แล้งๆ มีแต่อีแฮ้งอีกาบินเซินใส่กันนะครับ มาครับ มาม่วนซื่นโฮแซวกับหมอลำใจเกินร้อยครับ เต็มวงนะครับ อ้ายมาแล้ว หัวหน้าบอยมาแล้ว แล้วก็ซอก็มาแล้วนะครับ หัวหน้ามาแล้วนะครับ ด้านหลังเวที เขามายามน้องๆ บ่าวนนท์มาเหมาแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ส่งสลิปไปหลังเพจครัวนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับที่วัดเทพ พรุ่งนี้ขอบคุณ ขอบคุณพี่พรครับ เพิ่นสิเอาบักนาว เอาบักฮุงบักฮิง แนวแซ่บแนวนัวไปฝากครัวใจเกินร้อย ขอบคุณพี่พรนะครับ พี่พรจะเป็นแฟนคลับตั้งแต่รุ่นบุกเบิกครับ นะครับ ยังอุปถัมภ์ค้ำชูบ่ขาดสาย สวัสดีแม่ยุพินครับ สวัสดีบ่าวนนท์คนขยัน แม่อุไร แม่หอมครับ แม่สโรชาบอกมักบ่าวนนท์เว้าเนาะ เว้าได้ต่อเนื่องแบบมีสาระ เพิ่นว่าเมาแล้วค่ะ ขอบคุณครับ การที่สิเว้าเก่งปานนี้ต้องมีประสบการณ์แม่ ต้องหาสคริปต์ บ่าวนนท์ต้องเฮ็ดสคริปต์นะครับ เหมือนเฮาสิขึ้นลำ ก็สิมีสคริปต์ว่าช่วงจังหวะต้องเว้าแบบใดแบบใดนะครับ บ่ซั้นแม่นว่าเว้ามาลำจำจา คือตำบักถั่ว คืออัวรัว คือบักถั่วขึ้นค่าง บ่ได้ดอก เดี๋ยวพี่น้องสิว่า นะครับ สวัสดีค่ะ หญิงแท้บ่นี่ น้องๆ กำลังเตรียมพร้อม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเต็นท์หมอลำครับ นะ หมอลำก็ขึ้นหน้าแล้วนะครับ โชว์แรก โอริโออาบน้ำไป สวัสดีพระเอกดาวรุ่งพุ่งลงเหว เหลือสามคน บักผีโทรมาหาได้บ่ บักแหลมเด้ มิดซีรีเลย มิดจัดเลย บักนัดน้อยได้เมียแล้ว พระเอกดาวรุ่งเหลือสามคน ที่เหลือพุ่งลงเหวหมดแล้ว